มีเหตุผลอะไรที่คุณจะต้องจ่ายเงินแพงกว่าและได้ของเป็นมือสอง ถ้าเรามีทางเลือกที่ดีกว่าของมือหนึ่งราคาประหยัดและคุณภาพเท่ากัน ติดตามชมใน EP นี้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเฮียรีวิวนะครับมาในลุคใหม่นี่ฮะหัวสีน้ำเงินเลย <laughs> โอเคนะครับสำหรับ Toyota Alphard นะครับปีเก่า 2015 2016 2017 รุ่นที่ยังไม่เปลี่ยนโฉมยังไม่แปลงโฉมส่วนใหญ่ลูกค้านะครับก็อยากจะแปลงโฉมเป็นรุ่นใหม่ 2020 2021 2022 หรือว่ารุ่น SC นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ 3 ลูกระบบ LED นะครับไฟเลี้ยววิ่ง dynamic มี Daytime กระจังหน้ากันชนหน้าทรงดูสวยงามเหมือนทรงหน้าหุ่นยนต์อะนึกออกไหมแล้วมีคิ้วโครเมียมกระจังใหญ่ๆส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมีทางเลือกอยู่ก็ของใหม่มือหนึ่งนะครับของมือ2จากญี่ปุ่นนะครับหรือจะเป็นของเทียบ OEM วันนี้ผมมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับที่ใช้รถ Alphard เป็นของเทียบ OEM ซึ่งคุณไม่ต้องจ่ายเงินที่แพงกว่าไปได้ของมือ2เป็นของญี่ปุ่นที่ใช้แล้วหรือบางทีก็มีรอยคุณภาพไม่ต่างกันผมพูดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ชุด part กันชนผลิตจากวัตถุดิบ PP นะครับ1ต่อ1 fitting เป๊ะ 100% กระจังหน้าคิ้วโครเมียมสวยงามและงานคุณภาพ ABS นะครับเป็นงานฉีดพลาสติกมีความคม ในส่วนของด้านท้ายนะครับประกอบไปด้วยไฟท้ายนะครับทับทิมตัวแผงกลางแล้วก็บางรุ่นนะครับกันชนยังไม่เป็นตัว SC ก็สามารถเปลี่ยนกันชนท้ายเป็น SC ได้ด้วยนะครับไฟท้ายของเรานะฮะให้ลูกค้าเลือก 2 แบบนะครับแบบ normal ก็คือว่าใช้งานปกตินะครับหรือแบบที่มีฟังก์ชัน welcome เข้ามาจังหวะที่เราปลดล็อกรถจังหวะที่เราสตาร์ทรถจังหวะแรกจะมีไฟ welcome ที่วิ่งกวาดสวยงามมากนะครับและจุดเด่นของเขานะครับที่เหมือนกับตัวของแท้เลยนั่นก็คือในเรื่องของระบบ LED ไฟเลี้ยววิ่งจากโคมด้านในมาถึงโคมด้านนอกไฟถอยก็เป็นระบบ LED นะครับทั้งหมดนี้เนี่ยครับเป็นของมือหนึ่ง OEM นะครับคุณได้ของสดของใหม่ไปใช้นะครับดีกว่าของมือสองเป็นของญี่ปุ่นดีกว่าไหมครับ เอาละครับ ท้ายที่สุดนะครับ คุณลูกค้าก็เป็นผู้ที่เลือกเอง ผมแค่มารีวิวนะครับ ฝากไว้ให้คิดว่าคุณจะเลือกแบบไหน จ่ายแพงกว่าของญี่ปุ่น มือสองของแท้ของทางศูนย์บริการของเราก็มี หรือลองเข้ามาดูงานของเราที่บอกว่า OEM OEM แบบไหน ระบบไฟมันอัจฉริยะแบบไหน งานเป็นแบบไหนใช้งานได้ดีมีประกันนะครับ และคุณภาพของการจัด fitting คุณภาพของวัตถุดิบกันชนหน้ากระจังหน้าเป็นอย่างไร เข้ามาดูเข้ามาสัมผัสได้ นี่ขนาดว่าเรายังไม่ทำสีนะครับ เราจัด fitting ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่า fitting เป๊ะ 100%เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ใช้รถ Toyota Alphard อยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนโฉมนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น Alphard 2020 แบบนี้ได้ หรือตัว SC ที่เขาเรียกกันนะครับและเพิ่มชุดแต่งโมเดลลิสต้ารอบคันก็ได้ด้วยเช่นกัน สุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในรายการเฮียรีวิวนะครับในลุคใหม่เฮียผมสีน้ำเงินครับ